สวัสดีครับวันนี้ผมกันชาแนลอยู่ที่แก่งกระเบา อำเภอหว้านใหญ่จังหวัดมุกดาหารนะครับ ครับบริเวณนี้ก็เป็นลานจอดรถ และร้านค้านะครับก่อนที่จะเดินลงไป ชมทัศนียภาพ ของแก่งกระเบานะครับ ตรงนี้ บูชาพาน บายศรีครับ อันนี้กอง เป็นฆ้องขนาดใหญ่ ผมเดินขึ้นมาบน สะพาน คล้ายๆสกายวอล์ก เดินขึ้นมาด้านบนนะครับ แล้วผมจะถ่ายไปทางด้าน แม่น้ำโขงนะครับ แก่งกระเบา น้ำไหลเชี่ยวมากเลย ด้านนี้แดนพญานาค พระยาศรีภุชงค์มุกดานาคราช ครับส่วนนี้เป็นส่วนหัว ของพญาศรีภุชงค์มุกดานาคราช ส่วนนี้ส่วนหาง ผมจะเดินไปดูใกล้ๆ มุมนี้นะครับ ของพญาศรีภุชงค์มุกดานาคราช อำเภอหว้านใหญ่จังหวัดมุกดาหารนะครับอยู่ที่แก่งกระเบา บริเวณนี้ เป็นจุด พานบายศรีนะครับ บูชา ใหญ่มากครับ สีขาวหันหน้าไปทางทิศตะวันออกนะครับ หันหน้าไปทางแม่น้ำโขงนะครับ ผมก็จะเดินลงไปดูบริเวณหินที่เป็นแก่งกระเบานะครับ ร้านอาหารหมูหันนะครับ หมูหันเยอะอยู่ริมแม่น้ำโขงแก่งกระเบานะครับ ตรงนี้ก็เรียกว่าแก่งกระเบานะครับ แก่งกระเบาอำเภอหว้านใหญ่จังหวัดมุกดาหารนะครับ ผมเดินลงมาดูบริเวณแก่งนะครับ น้ำก็แห้ง น้ำโขงไหลไหลแรงนะครับ บริเวณนี้เป็นบริเวณที่ชาวประมงหาปลานะครับ แก่งกระเบานะครับ แก่งกระเบาอำเภอหว้านใหญ่จังหวัดมุกดาหารนะครับ เป็นก้อนหินที่ถูกน้ำกัดเซาะ เป็นรูป เป็นหลุม อาจจะมีรูปทรงบ้าง ครับบริเวณนี้ น้ำไหลแรงกระทบก้อนหินนะครับ เป็นคลื่นนะครับ เป็นคลื่นครับบริเวณนี้ครับ ดูรอบๆเลยนะครับฝากกดไลค์กดติดตามผมกันชาแนลนะครับ มาเดินมาบริเวณนี้ น้ำไหลแรง โอ้ น้ำใสมากเลยนะครับฝั่งทางโน้นฝั่งสปปลาวนะครับ สปปลาว สวรรณเขต ไม่ไกลนะครับ ครับตรงนี้เป็นแก่งเป็นแอ่งครับฤดูน้ำเยอะๆจะไม่เห็นก้อนหินตรงนี้นะครับ ฤดูแล้งฤดูหนาวจะเห็นนะครับ น้ำใสนะครับ น้ำโขงใสมาก มองไปทางโน้นด้านฝั่งนะครับ จะ มองเห็น พญาภุชงค์นาคนาคมุกดาหารนะครับ ตรงนี้เป็น แก่งหินเป็นก้อนหินครับเป็นแอ่ง ดูนะครับนี่เป็นแอ่ง ถูกจัด น้ำกัดเซาะเป็นเวลาหลายปีครับหลายล้านปี เป็นแอ่งเป็นหลุม เรียกว่าแก่งกระเบานะครับแก่งกระเบา นี่จะเดินมา ด้านนี้ทางด้านทิศ เหนือนะครับด้านทิศเหนือ สปป.ลาวนะครับ เราจะไปซูมมาใกล้ๆ ซูมมาใกล้ๆนะครับ ดู อีกจุดหนึ่งนะครับตรงนี้เป็นหลุม เป็นแอ่ง คล้ายๆหลุมอุกกาบาต ก็ระวังอันตรายนะครับตกลงไปเนี่ย บาดเจ็บได้นะครับ ทางโน้นก็เป็นแก่งครับทางฝั่งสปป.ลาวก็เป็นแก่งเหมือนกัน ดูใกล้ๆ ผมก็จะเดินมาตรงบริเวณที่มีน้ำ กระทบกับก้อนหิน ขาวเลยครับ น้ำโขงก็ใสนะครับตอนนี้ใสมาก ตรงนี้ตรงชาวประมงเขาหาปลานะครับ บริเวณนี้หาปลานะครับ ได้ปะครับ ได้ไหม โอ้ไม่ได้ยินเลย หาปลาไปแล้ว เรือทวนน้ำเลยนะครับทวนน้ำเลย มาดูใกล้ๆเรือทวนน้ำ ไปแล้วหาปลานะครับ ชาวบ้านเขาหาปลาบริเวณนี้ ไปแล้วหาปลา ผมก็จะเดินมาใกล้ๆนะครับ อยากรู้เหมือนกันว่ามันปลามันมา มันได้อย่างไร ครับอีกจุดหนึ่งนะครับผมถ่ายมาใกล้ๆนะครับ ครับผมถ่าย ขึ้นไปทางด้านฝั่งพญาภุชงค์ศรีมุกดาหารนะครับ ครับ ด้านฝั่งนะครับเป็น จะมองเห็นรูปพญานาคนะครับ ผมก็จะเดินขึ้นนะครับ หาทางขึ้นนะครับ ครับอันนี้เป็น ท่อนไม้ไม่รู้โผล่มาได้ยังไงนะครับ ท่อนไม้ขนาดใหญ่ ไม่รู้ไหลมากับกระแสน้ำมาติดอยู่ตรงที่ แก่งกระเบาตรงนี้แหละครับ ใหญ่มากครับ บริเวณนี้ครับเป็นทางขึ้น ครับบริเวณนี้เป็นลานชนแปดเผ่าในจังหวัดมุกดาหารนะครับ มีเผ่าอะไรบ้าง เช่นเผ่าภูไทย เผ่าไทยกะเริง บริเวณนี้เป็นลานแสดงปลาน้ำจืดนะครับ ปลาบึก ปลาสวายหนู ลานแสดงปลาน้ำจืดครับตรงนี้ ปลาขาวดำ ปลาโจก ปลากระเบนลาว ปลากระดำ ปลากราย ปลาขาวขาว ปลาแค่ นี่บริเวณจัดแสดงปลาน้ำจืดในบริเวณน้ำโขงนะครับ เป็นลานพญานาคครับตรงนี้ ตรงใกล้ๆกับลานจอดรถนะครับ ผมก็จะเดินมาตรงนี้ ตรงบริเวณนี้ นางพญา นาคินีเทวีศรีปางตาล แม่ย่าทองคำแก่งกะเบา ครับด้านบนบริเวณลานจอดรถนะครับ แก่งกระเบาสำหรับคลิปนี้ผมกันชาแนลต้องขอบคุณท่านผู้ชมที่กดไลค์กดติดตามกดแชร์ให้ผมกันชาแนล สุขทุกที่ดูที่ช่องกันชาแนลนะครับ สวัสดีครับ